สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆคนนี้นะคะ มาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงเศรษฐกิจและธุรกิจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพนุชภัทรคจีเช่นเคยค่ะแน่นอนนะคะว่าเรามาเจอกันได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เปิดวิทยุมาฟังเรื่องราวดีๆกันค่ะ หรือจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะ รวมไปถึงช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok ที่ Biztalk News นอกจากนี้ค่ะเรายังมีเว็บไซต์ให้กับคุณฟังได้ติดตามข่าวสารที่ต้องบอกว่าไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนนะคะกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิซทอล์กนิวส์ ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะประเด็นที่แอนอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันนะคะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีค่ะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของโดรนที่ผ่านมานะคะเราเห็นการใช้โดรนนะคะหรือว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยในเชิงของการผลิตสื่อหรือว่าในเชิงของงานด้านการเกษตรมามากมายคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในพื้นที่ต่างประเทศเราจะได้เห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องของการนำเอาโดรนเนี่ยไปใช้ในการขนส่งสินค้าส่งพัสดุภัณฑ์หรือแม้แต่ตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัยเรียกได้ว่าเป็นยามเฝ้าพื้นที่กันเลยก็มีนะคะรวมไปถึงบางประเทศเนี่ยนะคะเขาก็เริ่มที่จะพัฒนาเรื่องของนำเอาโดรนเนี่ยสำหรับการให้บริการผู้โดยสารนะคะก็เรียกได้ว่าเป็น mobility อย่างหนึ่งของการขนส่งนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของประเทศไทยเองนอกจากโดรนเพื่อความบันเทิงหรือว่าโดรนในการที่จะนำไปผลิตสื่อต่างๆแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็โดรนการเกษตรเนี่ยเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าภายในปีนี้เลยนะคะทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่า CAAT เนี่ยซึ่งเขาได้มีการร่างกฎระเบียบแล้วก็ข้อบังคับต่างๆนะคะเตรียมที่จะเปิดให้ผู้ประกอบการนะคะที่สนใจแล้วก็มีศักยภาพเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนเป็นผู้ให้บริการโดรนในการขนส่งพัสดุขนส่งสินค้าได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็จะมีเส้นทางมีการกำกับการจราจรทางอากาศเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียวค่ะและในเร็วๆนี้นะคะต้องบอกว่าประมาณเดือนมิถุนายนนี้ทางกพท.หรือว่า CAAT เนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มทำการทดสอบระบบอย่างเป็นทางการซึ่งถ้าไม่มีอะไรที่ติดขัดหรือว่าเป็นปัญหาการทดสอบทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ตั้งใจนะคะมั่นใจว่าปลายปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นผู้ประกอบการนำเอาโดรนเนี่ยมาใช้ในการขนส่งพัสดุสินค้าส่งให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับที่ตอนนี้ต้องบอกว่า ความพร้อมเนี่ยในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ในส่วนของผู้ประกอบการเป็นอย่างไร วันนี้นะคะแอนอยากจะชวนคุณผู้ฟังค่ะมาพูดคุยกับดร.ธนากร ทรัพย์สุขบวรนะคะท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท เอวิลอน โรโบติก จำกัดนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการให้บริการขนส่งยาแล้วก็เวชภัณฑ์ด้วยการใช้โดรนนะคะที่มีชื่อว่า Griffon อี เอ็กซ์ นะคะส่งยาและเวชภัณฑ์เนี่ยในระยะทาง สอง กิโลเมตร อันนี้นี่คือขนส่งจริงแล้วนะคะในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งสินค้านะคะอาหารต่างๆเนี่ยในพื้นที่ห่างไกลด้วย วันนี้เราจะไปคุยความเป็นไปได้ในการใช้โดรนสำหรับขนส่งสินค้าในมุมของผู้ประกอบการกัน เดี๋ยวไปคุยกับดร.ธนากรพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับก็ภาพรวมของตลาดจริงๆก็คืออย่างเอ่อที่เราได้เล่าไปในในงานประชุมก็จะมีเรื่องของการเติบโตที่ตอนนี้เขาบินกันเป็นปีละเป็นหลายล้านครั้งต่อปีแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะโตขึ้นอย่างเรื่อยๆเหมือนกับว่าจริงๆแล้วโลจิสติกส์เนี่ยเป็นธุรกิจที่จากเอ่อเมื่อมีการเมื่อมีการผลิตแล้วก็จะมีการโลจิสติกส์แล้วมีการบริการต่อใช่ไหมครับซึ่งภาคการบริการแล้วก็การโลจิสติกส์เนี่ยมันโตขึ้นแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยคนน่ะส่งสิ่งของที่เล็ก เล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ครับเมื่อเอาไปผูกกับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวในประเทศไทยที่กำลังบูมอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ drive ในเรื่องของการใช้โดรนส่งของเนี่ยในไทยเนี่ยบูมขึ้นได้มาก
ค่ะทำไมเราถึงสนใจทำธุรกิจ โลจิสติกส์ผ่านโดรน
ครับจริงๆคือบริษัทเราเป็นบริษัทคนไทยที่ทำเรื่องโดรนเนาะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความสนใจหรือว่าจบในเรื่องของเรื่องการบินมาแล้วก็เราอะมองว่าในอนาคตน่ะถ้าเราจะมองว่าอะไรที่ จะทำให้ ชีวิตคนดีขึ้นนะครับผมมองว่าเอา เอ ไอ มาย้ายของอะมันมันช่วยคนได้เยอะดีหมายความว่าจริงๆแล้วโดรนก็คือเป็นเป็น manipu- เอ๊ยเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือของคอมพิวเตอร์ที่จะส่งข้อมูลไปเพื่อยกของจากซ้ายไปขวา A ไป B นึกสภาพเหมือนว่าถ้าเราไม่มีลิฟต์ในวันนี้ตึกสูงก็จะไม่มีใช่ไหมครับเพราะทุกคนจะเดินขึ้นสามสิบชั้นไม่ได้ เหมือนกันก็คือว่าโดรนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นลิฟต์สามมิติหมายความว่าถ้าเรามี infrastructure ตัวนี้แล้วเนี่ยต่อไปมันก็จะมี business ที่ต่อมาได้อีกมากแล้วก็รวมถึงเรื่องของการบริการด้านพยาบาลอย่างเช่นที่เราทำกับโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยที่ทำให้เอ่อคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ไม่สะดวกออกมาที่โรงพยาบาลเนี่ยแกได้มีเรียกว่ามีการรักษาแล้วก็มีการรับยาที่สะดวกขึ้นโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายที่สูงครับ
ค่ะปัจจุบันเอวิลอนเราให้บริการแล้วที่ไหนบ้าง
ตอนนี้มีเรามี partner กับ Villa Market ครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็คิดว่าเราน่าจะได้กลับมาบริการในเส้นทางที่ภูเก็ตอีกเพราะว่าในที่ภูเก็ตเนี่ยก็ยังมี demand แล้วก็มีผลตอบรับที่ดีมากนะครับทั้งคนท้องท้องถิ่นแล้วก็ทั้งทางหน่วยงานต่างๆที่มองว่าเป็นวิธีการในการที่จะ boost เรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้ดีนะครับแล้วประกอบกับอย่างที่เมืองไทยเรามี พื้นที่ที่เป็นแบบว่าท่องเที่ยวชายหาดอะไรเงี้ยครับค่อนข้างเยอะซึ่งบางที่เนี่ยเขาไม่ได้ prefer ที่จะมีการตัดถนนใหญ่เข้าไปเราต้องการที่ keep ธรรมชาติไว้ แต่จะทำยังไงให้ service หรือบริการอะไรต่างๆเนี่ยถูกส่งเข้าไปได้อย่างราบรื่นเนี่ยผมคิดว่าโดรนจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้
ค่ะมันน่าจะไปแก้ pain point ในเรื่องของการขนส่งเข้าไปในที่ห่างไกล ใช่ไหมคะหรือว่าเรามองเห็นโอกาสอะไรจากการขนส่งสินค้าผ่านโดรนบ้าง
ก็ จริงๆเอาเป็นแค่ถ้าเรามองแค่ถนนเนี่ยข้ามบางสี่แยกอะครับเราก็ใช้เวลาหลายนาทีเนาะทีนี้โดรนเนี่ยความเร็วในการบินของมันถ้าเราวัดง่ายๆคือหนึ่งกิโลเมตรอาจจะหนึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีนิดๆเท่านั้นเองหมายความว่าสามหรือสี่กิโลเมตรในกรุงเทพหรือในจังหวัดที่มีคนหนาแน่นน่ะจริงๆบางครั้งรถติดมากถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพื้นที่ห่างไกลบางทีอะพื้นที่ที่แบบว่าเป็นคอขวดอ่าหรืออย่างเป็นเส้นทางที่ต้องแบบ แบบมันมีคอขวดอยู่ตรงนั้นแล้วมันติดไฟแดงหรืออะไรเงี้ยบางทีแค่ตรงนั้นนะครับ service ก็เกิดขึ้นหรือแม้แต่อย่างที่เราบอกว่าในอ่าวที่เป็นทะเลอย่างเงี้ยก็ส่งแค่ข้ามน้ำไปนิดเดียวนะแต่ประสบการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับมันก็ทำให้เกิด value ได้สูงขึ้นหมายความว่าถ้าอย่างสมมุติว่าคุณมีร้านร้านค้าเหมือนกันอ่าแต่ร้านนี้ถ้าคุณสั่งเนี่ยนะมีโดรนมาส่งเลยนะอ่าคุณก็มีจุดขายที่มากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในส่วนของต้นทุนเองแล้วก็ cost ที่จะเรียกเก็บได้จากลูกค้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ต้นทุนจริงๆต้นทุนเราไม่ได้สูงกว่าการส่งด้วยมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเราไม่ได้เอ่อ operate ในตลาดเดียวกับเขาหมายความว่าต้นทุนของเราอาจจะใกล้เคียงกับเขาแต่ว่าเอ่อตลาดที่เรามองอะจะเป็นตลาดในที่เป็นที่ high end กว่าอย่างเช่นเป็นตลาดที่ไม่ได้เป็นส่งแบบเอ่อแข่งกันหรืออะไรขนาดนั้นจะเป็นตลาดที่แบบว่าส่งแล้ว happy อ่าส่งแล้วแบบว่ามีลูกค้าที่เขาแบบว่าเออเป็นห้าดาวแบบรออยู่ซึ่งจริงๆแล้วตลาดเนี้ยเป็นตลาดท่องเที่ยวที่เมืองไทยเรา target อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลูกค้าของเราเนี่ยหรือ partner ที่เราทำมาก่อนก็จะเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำอะไรเงี้ยที่แบบว่าหมู่บ้านห้าดาวเหมือนกันอ่ามีพูลวิลล่าเหมือนกันเฮ้ยแต่หมู่บ้านนี้มีทั้งเอ่อ Drone Security มีทั้งโดรนส่งของคราวนี้เขาเดินไปอยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ยเขาจะเลือกอันไหนเราก็พอจะเดาได้อะไรเงี้ย
ถ้าในเชิงของสิ่งแวดล้อมการมีโดรนส่งของมันช่วยอะไรได้บ้าง
จริงๆก็ก็ลดเรื่องรถติดชัดเลยนะแล้วก็จริงๆคือในเรื่องของพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันมักจะมากับการคมนาคมหรืออะไรที่เรียกว่าไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอะถ้าเราพูดเรื่องคาร์บอนมันก็ปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าแต่ถ้าดีกว่านั้นคือจริงๆเราสามารถที่จะทำให้คนเขาไม่ต้องเสี่ยงในการที่จะไปขนส่งอะไรแบบนั้นเขาสามารถที่จะมาเป็นผู้บังคับโดรนอ่าแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นพนักงานกดลิฟต์แล้วก็ทำให้ลูกค้า happy ที่ปลายทางแทนที่เขาต้องไปแข่งกันอยู่บนถนนที่แบบบางทีทางมันก็ไม่ได้สะดวกมากแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับผมคิดว่า
มาถึงตอนนี้คนน่าจะสนใจแล้วว่าการขนส่งสินค้าโดยโดรนเนี่ยมันจะใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถ้าเราเป็น user เนาะ
ครับอันนี้ผมคิดว่าต้องแล้วแต่ทางเอ่อลูกค้าหรือ business model ของเราแต่ผมคิดว่าจากในแอปที่เป็นเอ่อส่งอาหารในทุกวันนี้ครับเราเราเคยทำโมเดลมาเราทำได้ถูกกว่าอ่าทำได้ถูกกว่าแต่มก็อย่างที่บอกว่าโมเดลของเราไม่ได้ไปทับกับของเขาขนาดนั้นก็คือมันจะเป็นของเรียกว่าการส่งระหว่าง A to B เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่า A กับ B อยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นบริการแบบนั้นจะไม่ได้เป็นการส่งแบบ random ขนาดนั้นในในทุกวันนี้
มันจะมี gap ที่สูงกว่าการขนส่งโดยมอเตอร์ไซค์ไหมมากน้อยแค่ไหนสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราโฟกัสลูกค้าในระดับบน
ผมคิดว่าน่าจะเยอะแต่ผมอาจจะบอกเป็นจำนวนไม่ได้ครับก็อย่างที่บอกก็คืออย่างตัวอย่างที่ที่เราเล่าให้ฟังก็คืออย่างสมมุติว่าลูกค้าต้องการส่งของที่มันเป็น special จริงๆ อ่าอย่างเช่นของในวาระพิเศษดอกไม้แหวนหรือแม้แต่เครื่องดื่มที่แบบว่าโอ้โฮมีความแบบคุณต้องจำวันนี้ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาคงไม่เลือกหกสิบบาท <chuckles> ถูกไหมเขาก็ต้องเลือกอะไรที่มันเป็นพรีเมียมกว่านั้นเพราะว่าถ้าคุณแบบว่าเรียกแบบบริการที่ไม่ถูกต้องมาความรู้สึกก็จะหายไปเหมือนกันแต่ถ้าเป็นนี้อะ โอเคบนท้องฟ้ามีดาวแต่ผมก็มีดาวลงให้คุณอะนะอาอะไรประมาณเนี้ยคุณเข้าใจครับมันก็จะเป็นแบบว่าเป็น gimmick ที่แบบคุณจะคิด value ของมันตรงนั้นยังไงอันนี้ก็แล้วแต่ครับ
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าทาง CAAT ก็เปิดให้ผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยมาลงทะเบียนแล้วก็จดทะเบียนเป็นผู้ให้บริการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายคิดว่าตลาดตรงนี้มันจะขยายตัวขึ้นเฉลี่ยอยู่ประมาณปีเท่าไหร่
ผมบอกว่าทุกสัปดาห์มีคนติดต่อเรามา อ่าแต่ผมก็ก็กังวลว่าเราจะต้องตามเรื่องนี้ให้ทันหมายถึงว่าทาง CAAT ก็มีมาตรฐานที่สูงเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่เขาโฟกัสอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าอ่าท่านผอท่านมีความรู้ที่ในเรื่องเทคนิคที่ที่ที่ลึกมากเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรที่เราต้องตามให้ทันของของมาตรฐานที่ CAAT จะเซตไว้เนี่ยเราก็ต้องตามเขาให้ได้แล้วเราเซตให้เราได้มาตรฐานหมายความว่าเราเป็นคนไทยเรา operate ในไทยเนาะเราก็ต้องดูแลคนไทยด้วยกันเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของโดรนเราก็คือเป็นเรื่องของ safety ใช่ไหมครับเราต้องดูว่าการที่เราบินผ่านไปเนี่ย เราได้รักษาความปลอดภัยของคนที่เกี่ยวข้องเราเอ่อเรียกว่าต้องจองการบินล่วงหน้ากันเป็นเดือน ประมาณนั้นแต่ผมคิดว่าจากแนวโน้มของนโยบายในวันนี้จะทำให้เราสามารถที่จะลดขั้นตอนในการขออนุญาตได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นการบินประเภทที่เป็นแบบว่าเอ่อ grocery shopping หรือว่าการบินที่แบบว่ามีช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนในวันหนึ่งอย่างเงี้ยผมคิดว่าทำได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการขยายตลาดไปอย่างที่ว่าเอ่ออย่างเช่นเนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นว่าคนสามารถที่จะมาหยอดเหรียญดูโดรนได้ อะไรประมาณนั้นครับ
ถ้าถ้าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยค่ะสัปดาห์หนึ่งเราเราให้บริการได้สักกี่ parcel กี่ชิ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเปิดให้เอ่อลงทะเบียนอะไรอย่างถูกต้องเนี่ยคิดว่าปริมาณการขนส่งมันจะ ขยายตัวเพิ่มขึ้นชัดเจนเท่าไหร่
ขั้นต่ำเลยแบบ route ที่แย่ที่สุดโดรนเราก็ทำได้ประมาณ แปดถึงสิบหก แล้วแต่ว่าจะคำนวณยังไง
แปดถึงสิบหกชิ้นต่อวัน
ต่อวัน ใช่อันนี้คือแย่ที่สุดแย่ที่สุดแบบว่าทำงานสบายๆได้ประมาณนี้
พีคสุด
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่า flight หนึ่งก็สามนาที <chuckles> เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่า turnaround time จะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของขั้นตอนการอนุญาตจะมี route ให้เราบินได้มากแค่ไหนผมว่าจำนวนจะขึ้นอยู่ตรงนั้นมากกว่าด้านข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีเพราะว่าโดรนมันแทบจะบินต่อเนื่องกันได้เลยครับแล้วก็ในระยะทางแบบห้ากิโลเมตรเนี่ยมันก็จะสักประมาณห้านาทีหรือไม่เกินสิบนาทีแล้วก็ในช่วงเวลาสล็อตวันหนึ่งเราก็หมุนมันไปได้
ช่วยวิเคราะห์ตัวพฤติกรรมของผู้บริโภคที่คิดว่าน่าจะเข้ามาใช้บริการเทรนด์เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ผมคิดว่าอย่างเอ่อจริงๆคนเราชอบความพรีเมียมอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าจะจ่ายที่เท่าไหร่ผมคิดว่าถ้ามันมีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหมายถึงว่าถ้าแล้วถ้ามันอยู่ในระดับที่เอื้อมถึงได้อะ ผมคิดว่าในในโหมดแบบเทียบกับโหมดปกติแล้วถ้ามีโหมดตัวนี้ให้เลือกอะผมคิดว่าเราเราจะทำไม่ทันแน่ๆครับ
แต่ว่าเรื่องของธุรกิจการขนส่งหรือว่า Delivery บ้านเราตอนนี้ก็ แบบเรียกว่าโคตร red ocean เนี่ยบางเจ้าก็โบกมือลาไปอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่เป็นแบบพรีเมียมด้วยหรืออะไรด้วยเนี่ยแล้วมันคิดว่าเราจะแข่งขันกันได้ไหมเนี่ยสำหรับภาวะเศรษฐกิจที่มันเป็นแบบ
ครับ
บ้านเราอะ
ผมคิดว่าอย่างเอ่อธุรกิจที่เป็นขนส่งโลจิสติกส์ในปัจจุบันจะไม่ส่งระหว่าง ชายหาดถึงชายหาด หรือเอ่อเรียกว่าร้านอาหารห้าดาวถึงหมู่บ้านห้าดาว ผมคิดว่ายังไม่มีแล้วก็อย่างที่เราทำในอดีตในภูเก็ตเราก็ไม่ได้ไปทับลายกับเขาเพราะว่าก็คือบริการของเรามันจะมีคนปลายทางที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นของโลจิสติกส์ในปัจจุบันเขาพยายามลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็จะขาดในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจลูกค้าหรือในเรื่องของการดูแลความ experience ปลายทางอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเราเราเราแคร์ในเรื่องนั้นมากกว่า
ถ้าสัมภาษณ์ในส่วนของเอวิลอนเองเลยนะคะว่าในกรณีที่เขาเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยให้ใช้ไปเราจะต้องลงทุนตรงนี้อีกเรามีแผนไหมคะว่าแผนลงทุนปีหน้าเนี่ยเราจะ เตรียมเม็ดเงินลงทุนตรงนี้เท่าไหร่จะต้องสร้าง facility อะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างเพื่อที่จะรองรับกับความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นที่เราวางแผน
มีครับจริงๆก็คือตรงนี้ก็คือบริษัทเราเป็นสตาร์ทอัพเนาะเราก็มีการ raise fund อยู่เรื่อยๆแล้วก็ในปีหน้าผมคิดว่าเม็ดเงินลงทุนในเรื่องของ Drone Delivery น่าจะไม่ต่ำกว่า หลักสิบล้านนะครับแต่ผมจะไม่แน่ใจว่ากี่สิบ ครับ
เฉพาะต่างประเทศ
ซึ่งซึ่ง ใช่ๆเพราะว่าจริงๆแล้วเอาเอาเราเรามองว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่จะเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่คนจะมองแต่ผมคิดว่าถ้าเทียบกับโหมดการขนส่งแบบอื่นในระยะยาวประมาณนี้แล้วเป็นระบบอัตโนมัติอะผมคิดว่าตัวเนี้ยไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะ
สิบล้านเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องในเรื่องการทดสอบผ่านมาตรฐานแล้วก็ในเรื่องของการขยาย fleet ของโดรนเองครับ อืม
ค่ะแล้วก็ตัว station ที่จะเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยต้องมีไหมคะ
เอ่อเรื่องนั้นผมคิดว่าอยู่ที่ว่าลูกค้าเขาต้องการความอัตโนมัติระดับไหนแต่ว่าในไทยผมคิดว่าในเรื่องของการ operate แบบอย่างที่เห็นกันก็คือมีการกำหนดจุดจอดที่ชัดเจนแล้วก็ operate อย่างปลอดภัยอะผมคิดว่าก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นก็ ก็คือเป็นการลด initial cost ของลูกค้าในช่วงเฟสแรกแต่ในอนาคตอะผมคิดว่าแนวทางน่าจะไปอย่างทางที่ทางท่านผอกล่าวก็คือว่ามันควรจะมี station ที่คนไม่ต้องไปยุ่งกับโดรนเลยแล้วก็มีของหล่นลงมาเลยเหมือนกับที่มีในหลายๆประเทศครับ
ค่ะตอนนี้อะไรยังขาด
อะไรยังขาดอยู่บ้าง
ยังมีแบบว่าต้องการอะไร support จากหน่วยงาน
ผมคิดว่าความชัดเจนและความต่อเนื่อง หมายความว่าถ้าวันเนี้ยเรามีตารางมาคุณจะมีตารางมามีข้อกำหนดมาให้ผมสามร้อยหรือสี่ร้อยอย่างผมก็ไม่กลัวแต่ขอให้เราเราเช็คจุดพวกนี้ให้หมดแล้วเราได้บินจริงๆตามนั้นเพราะว่าในเวลาเดียวกันในขณะที่เราต้องการทำสัญญากับลูกค้าเราก็ต้อง commit เขาเหมือนกันเราก็ต้องรู้ว่าคุณทำตามนี้ได้หรือเปล่าข้อจำกัดด้านความปลอดภัยคุณมีปัญหาในเรื่องนี้ไหม ถ้าคุณไม่มีเราเอา table นี้ที่ลูกค้าเรา declare มาแล้วก็ส่งต่อให้หน่วยงานแล้วหน่วยงานก็เห็นด้วยเดียวแบบทางเดียวกับเรา ผมคิดว่าธุรกิจนี้เกิดขึ้นได้เร็วแน่นอนที่ผ่านมาอาจจะยังเป็นในเรื่องของความ ตัดสินใจต้องมีการประชุมกันอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าระบบเนี้ยจะต้องมาทำให้มันโปร่งใสว่าอ่ะถ้าเราจะมองว่ามันจะเปิดให้แบบมีหลักบินหลักหมื่นลำต่อวันอะไรเงี้ย มันจะต้องมี table ที่ชัดเจนว่าข้อกำหนดนี้แหละคือ มีแล้วผ่านอ่ะเรามีมาตรฐานนี้มีแล้วผ่านคุณทำเรื่องนี้ได้มีแล้วผ่านอ่ะสถานที่เป็นแบบนี้ได้หรือเปล่าประมาณนี้แล้วก็มี checklist ว่าใครรับรองมาแล้วบ้างอันเนี้ยพวกเนี้ยเราไม่กลัวแต่เรากลัวว่ามันจะมีสมมติมี list สามร้อยแล้วเกิดสามร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราไปตอบลูกค้าไม่ได้ว่าทำไมต้องมี list ที่สามร้อยหนึ่งขึ้นมาอันเนี้ยคือเป็นเรื่องของ business ที่เราเรียนรู้มาว่าใน Drone Delivery สิ่งสิ่งที่ เอ่อทำให้การเติบโตช้าที่สุดคือความไม่แน่นอนว่าคุณจะได้บินหรือเปล่า
สำหรับเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าการผลักดันให้เกิดการใช้โดรนขนส่งในเขตเมืองเนี่ยตอนนี้ทาง CAAT เขาก็ได้หารือนะคะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น ที นะคะไปรษณีย์ไทยวิทยุการบินศูนย์บริหารจัดการห้วงอากาศประเทศไทยนะคะแล้วก็ภาคเอกชนที่สนใจเนี่ยเพื่อที่จะวางแผนพื้นที่แล้วก็วิธีการทดสอบการใช้โดรนขนส่งในเขตกรุงเทพนะคะคู่ขนานไปกับการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำร่างพรบการใช้งานโดรนเพื่อการขนส่งและโลจิสติกแล้วค่ะโดยในอนาคตนะคะทาง CAAT เนี่ยเขาก็จะพิจารณาการออกใบอนุญาตนะคะใช้โดรนขนส่งนี้ให้กับเอกชนที่มีความพร้อมต่อไปอ่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เอกชนพร้อมนะคะกฎหมายพร้อมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือต้องดูว่าจะขับเคลื่อนให้เกิดบริการนี้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรอันนี้ต้องติดตามกันนะคะ